สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Parisa Chotiphan เลขที่หนึ่งนะคะ จะมาเฉลย ข้อ สามสิบห้า กำหนดให้ A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ B เท่ากับ A B C เซต S นะคะ F A ไป B เป็นฟังก์ชันทั่วถึง มีจำนวนสมาชิกเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โดยโจทย์จะให้หา A หนึ่ง สอง สาม สี่ และ B A B C นะคะ จะวาดภาพได้ดังรูปนี้เลยค่ะ A ทุกตัวนะคะจะถูกโยงออกไปตัวละหนึ่งเส้น และ B ทุกตัวจะถูกโยงไปอย่างละหนึ่งเส้นเหมือนกันค่ะ สามารถวาดได้หลายแบบนะคะ หนึ่ง ในบรรดา A B C เลือกหนึ่งตัวที่จะได้โยงสองเส้นไปสาม สอง ในบรรดาหนึ่ง สอง สาม สี่ เลือกสองตัวที่จะโยงเส้น ในข้อหนึ่ง สี่ เลือกสอง สี่คูณสามส่วนสองเท่ากับหก สาม โยงเส้นในตัวที่เหลือสองคูณหนึ่งเท่ากับสองจำนวนแบบทั้งหมดสามคูณสองคูณสามคูณหกคูณสองเท่ากับสามสิบหกค่ะ ขอบคุณค่ะ